楽しい日本語。
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการทาโนชินิฮงโกะภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันจ้า สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนภาษาญี่ปุ่นกันต่อเนาะ ครั้งที่แล้วเราได้เรียนไปแล้ว2ประโยคเกี่ยวกับปากกาลบได้ วันนี้เราก็จะมาต่อกันค่ะ กับมาเรียนประโยคภาษาญี่ปุ่นกันเถอะ
日本語文章を学ぼう。
และตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 11 แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่ 11 เกี่ยวกับปากกาลบได้เขาเขียนไว้ว่าอย่างไร และรูปประโยคที่เราจะเรียนวันนี้ก็คือตรงส่วนนี้นั่นเองค่ะ มาดูกันเลย
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงภาษาญี่ปุ่นกันก่อนเลย
高温下に放置しないでください。高温下に放置しないでください。60度以上になるとインキが無色になります。60度以上になるとインキが無色になります。
หลังจากที่เราฟังเสียงภาษาญี่ปุ่นกันแล้วนะคะเรามาดูตรงข้อความสีเหลืองกันก่อนเนาะ คำนี้นะคะ เราเคยเรียนแล้วในครั้งที่แล้วนะคะ ตัวนี้อ่านว่าอะไรจำได้ไหมคะ จูอินั่นเอง จูอิจะมีความหมายว่าข้อควรระวัง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าปากกานี้เขามีข้อควรระวังในการใช้อะไรบ้าง ไปดูความหมายกันทีละประโยคเลยค่ะและประโยคแรกก็คือ โคองคานีโฮจิชิไนเดคุดาไซ ตัวนี้นะคะ มาดูความหมายตัวแรกเลย โคองตัวนี้จะมีความหมายว่าอุณหภูมิสูงค่ะ และถัดมาก็คือขานิ ขานิตัวนี้นะคะ คันจิคำว่าขาตัวนี้จะมีความหมายว่าด้านใต้ข้างล่างนั่นเองเนาะหรืออาจจะมีความหมายว่าภายใต้ก็ได้ค่ะ เราเอาคำช่วยนี้มาต่อ ในที่นี้จะมีความหมายว่าภายใต้หรือในที่นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูความหมายของคำว่าโฮจิชิไนเดคุดาไซกันบ้างนะคะ โฮจิมีความหมายว่าการวางทิ้งไว้นั่นเอง เราทำเป็นคำกริยาก็ได้เป็นโฮจิชิมัตหรือโฮจิสุรุ เราผันเป็นรูปธรรมดาแบบปฏิเสธก็จะได้เป็นโฮจิชิไนนะคะ แล้วตามด้วยเดคุดาไซก็จะมีความหมายว่าโปรดหรือกรุณาอย่าวางทิ้งไว้นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นความหมายของคำศัพท์ของประโยคนี้นะคะ ถ้าเป็นในรูปของประโยคจะมีความหมายว่าอะไร พอจะเดากันได้ไหมเอ่ย ลองแปลในใจดูนะคะ ตัวนี้นะคะ ในสำนวนของพี่เองก็จะแปลว่าโปรดหรือกรุณาอย่าวางทิ้งไว้ในที่ไหนเอ่ย ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงนั่นเอง โอเคนะคะ น่าจะพอเข้าใจความหมายกันอยู่เนาะ เดี๋ยวถัดมานะคะ เรามาดูรูปประโยคถัดไปกันเลยว่ามีความหมายว่าอย่างไร
ประโยคที่2นะคะ เขาเขียนไว้ว่า60度以上になるとインキが無色になりますมาดูความหมายทีละตัวเลยเนาะ60度以上นะคะอันนี้จะมีความหมายว่าอุณหภูมิ 60 องศาขึ้นไปนั่นเองคำว่า60แล้วตามด้วยองศาเนาะก็ตัวนี้นะคะเราจะใช้คำว่าโดมานั่นเอง60 ก็คือ60โดก็คือองศาอิโจแปลว่าขึ้นไปนะคะตั้งแต่อะไรขึ้นไปนั่นเองดังนั้น60โดอิโจก็จะมีความหมายว่าอุณหภูมิ 60 องศาขึ้นไปนั่นเองมาดูคำถัดมาค่ะนี่นารุนะนี่จะเป็นคำช่วยนารุนะคะก็จะเป็นความหมายว่ากลายเป็นนี่นารุก็คือกลายเป็นอะไรอะไรนั่นเองแล้วต่อด้วยโต๊ะโต๊ะเมื่อครั้งที่แล้วเราก็เคยเจอแล้วไม่ใช่คำช่วยนะคะเป็นไวยากรณ์ตัวหนึ่งมีความหมายว่าเมื่อ หรือพอทำอะไรไปก็จะเกิดอะไรขึ้นนั่นเองและถัดมาอิงคิก็ทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเนาะใช้ตัวอักษรคาตาคานะจะมีความหมายว่าหมึกค่ะ และถัดมาก็คือคำช่วยกะเป็นคำช่วยแสดงว่าข้างหน้ากะเป็นประธานของประโยคนะ มุชคุมูชคุจะมีความหมายว่าไม่มีสีค่ะนินาริมัสก็เหมือนกับคำเมื่อกี้เลยนะคะนินารุนะคะอันนี้คือเราผันเป็นรูปธรรมดาแต่นินาริมัสจะเป็นรูปสุภาพจะมีความหมายว่ากลายเป็นเหมือนกันค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความหมายของประโยคนี้เลยเดากันได้ยังเอ่ยว่าประโยคนี้มีความหมายว่าอย่างไรไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูกันเลย60度以上になるとインキが無色になりますก็จะมีความหมายว่าเมื่ออุณหภูมิ 60 องศาขึ้นไป60度以上になるとนะพี่ตัดที่ประโยคนินารุโตะก่อนนะคะจะเกิดอะไรขึ้นคะอิงคิก็คือหมึกนั่นเอง อิงคิกะมูโชคุนินาริมัสก็จะมีความหมายว่าหมึกก็จะ ไม่มีสี หรือกลายเป็นไม่มีสีนั่นเองนะคะแต่ถ้าใส่กลายเป็นภาษาไทยมันอาจจะดูแปลกๆเนาะพี่ก็เลยไม่ใช้คำว่ากลายเป็นพี่ก็จะแปลว่าหมึกก็จะไม่มีสีหรือหมึกจะหายไปก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่สำนวนของแต่ละคนไม่เหมือนกันโอเคนะคะวันนี้เราก็ได้เรียนทั้งคำศัพท์และรูปประโยคภาษาญี่ปุ่นไป2ประโยคนะก็จะเป็นรูปประโยคที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็มีเนาะก็ถือว่าการเรียนรู้บ่อยๆมันจะเป็นการให้เราเกิดการทบทวนและเข้าใจรูปประโยคมากขึ้นค่ะ ทีนี้ก็หวังว่าน้องๆน่าจะเข้าใจแล้วนะคะว่าข้างๆปากกาที่เขาเขียนเอาไว้เขาเขียนอธิบายอะไรไว้แล้วเราจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างนะคะปากกานี้นะคะสามารถเขียนแล้วลบได้ก็จริงเนาะแต่เอกสารที่เป็นเกี่ยวเอกสารรับรองหรือชื่อที่อยู่นะคะก็ไม่ควรที่จะเอาไปใช้เขียนนะคะและข้อระวังที่เขาเขียนไว้ที่เราเรียนกันวันนี้ก็คือเขาไม่ให้วางปากกานี้ไว้ในที่ที่มีอุณหภูมิสูงค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมื่ออุณหภูมิสูงถึง 60 องศาแล้วเนี่ยหมึกนะคะที่เราเขียนไว้เนี่ยมันก็จะหายไปเลยกลายเป็นไม่มีสีเลยนะคะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยจะเอาไปใช้เขียนอะไรก็ลองดูเนาะถ้าเอาไปเขียนเมโมปกติธรรมดาก็คงไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าเอาไปเซ็นชื่อนะคะอันนี้ก็คิดว่าคงไม่เหมาะสมละกันโอเคสำหรับวันนี้ทางช่อง Homemade Smile Video ของเราก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะและในคลิปถัดไปพี่ก็จะหารูปประโยคนะคะที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันอีกนะคะจะเขียนไว้บนผลิตภัณฑ์อะไรหรือเขียนไว้ตรงไหนยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันความรู้ดีๆให้กับเพื่อนๆด้วยค่ะขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีค่ะ
ありがとうございます。